เสียงอะไรวะ
ฮะอะไรกัน
ได้ยินปะ โอ้เสียงดังมากเลย เอากล้องมาถ่ายดิ
เสียงอะไร
เสียงมันร้องเรียกกันนะชัน
อะไรนะ
มันมีสองตัว เสียงมันร้องเรียกกันตัวอะไรไม่รู้ เนี่ย
ไม่ได้ยินเฮ้ย
เนี่ย
แต่เสียงน่ากลัวนะ แต่ถ้า มาอยู่ในป่าคนเดียวนี่ได้ยินเสียงแบบนี้ <laughs> หลอนดิ
อุ้ยหลอนนะ
สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับน้องเชนจากช่องลองดูโอเคนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมเข้ามากับน้องแทนคร
สัวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ ก็วันนี้เนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยตั้งใจที่จะมา ชมธรรมชาติในป่านะครับเราเนี่ยนะก็นัดกันมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ครั้งนี้เนี่ยได้มาด้วยกันสักทีเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับผมพี่ๆนะสภาพป่าเนี่ยพี่ๆลองสังเกตนะจะเป็นป่าดิบชื้นนะครับซึ่งป่าดิบชื้นเนี่ยบอกตรงเลยว่าอากาศมันจะเย็นมากๆแล้วสบายมากๆเลยนะครับลำธารนี่ไหลตลอดทั้งปีเลยนะครับไม่มีวันแห้งแล้งนะครับผมเนื่องด้วยความที่ว่ามันจะมี
ใช่ครับ
ต้นไม้ใหญ่นะครับก็คอย ดูดซึม เก็บน้ำเอาไว้นะครับผมก็เลยมันก็เลยมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับพี่ๆแล้วก็อีกอย่างเนี่ยการเข้าป่าดิบชื้นนะครับผมต้องระวังนะฮะต้นไม้ที่หักโค่นลงมาแบบนี้เห็นไหมครับ
กักเก็บน้ำไว้ใช่
นี่อันนี้หักลงมานะก็ต้องระวังด้วยนะแล้วก็จุดนี้นี่พี่ๆผมอยากจะให้พี่ๆได้ชมว่า มันมีใบไม้พิเศษนะครับผมนะใบไม้เนี่ยเขาเรียกใบไม้อะไรนะ
ใบช้างร้อง
จำได้ด้วยโอเคครับผมก็เป็น
เกือบ นึกไม่ได้
ใบช้างร้องนะครับผมก็ลักษณะใบของมันเนี่ยนะก็จะ มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับผมก็ถ้าเกิดพี่ๆไปสัมผัสเนี่ยมันจะคันมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ อันนี้ที่ผมสัมผัสนี่มันไม่คันนะฮะแต่ถ้าเราไปสัมผัสอีกด้านหนึ่งของร่างกายเนี่ยโอ้โหจะแสบมากๆเลยพี่ๆนี่คือสิ่งที่ต้องควรระวังในการเข้าป่านะครับพี่ๆนะโอเคก็อีกอย่างหนึ่งนี่พี่ๆนะผมจะให้พี่ๆดูนะอันนี้เราเพิ่งเข้ามาถึงนะยังไม่ได้เข้าไปในป่าลึกเท่าไหร่นะครับก็จะมีลูกไม้นะครับผมนี่ ลูกไม้ชนิดนี้เนี่ยก็สามารถทานได้ด้วยนะครับพี่ๆนี่ผมจะเปิดให้ด้านในนี่ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเมล็ดของมันนะครับผม เนี่ย ก็สัตว์ป่าเนี่ยชอบกินมากๆเลยพี่โดยเฉพาะพวกเก้งกวางนะครับผมส่วนพวกหมีนี่ไม่น่าจะกินครับผม นะเพราะว่ากลิ่นมันเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงสำหรับหมีนะครับหมีไม่ชอบกินนะ <coughs> แล้วก็ลำธารเส้นนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะมีปลาก้างเยอะด้วยนะพี่ในค่ำคืนนี้เนี่ย ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะ พาพี่ไปดูนะครับว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับก็เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักด้วยนะพี่นะ ผมคาดว่าน่าจะมีพวกปูอะไรพวกนี้ด้วยนะพี่ <laughs> กำลัง นั่งสมาธิเหรอ
ใช่ กำลังคิดอะไรเพลิน
อ๋อคิดอะไรเพลินๆนะครับผมดูท่าน่าจะคิดถึงคนทางบ้านหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ได้พลัดพรากกันนะก็วันสองวันนี้ก็อดทนหน่อยนะ
ๆอืม
โอเค อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปในป่าลึกนะครับผม <coughs> จะต้องหาที่พักให้เร็วไวที่สุดนะอ่ะนี่ก็รอจน
จนจะหลับอยู่แล้วครับ
<laughs> เอาพ่อไหม
ครับไม่เป็นไรผมมี
อ่ะโอเคพี่ไป อ๋อถ่ายเรียบร้อย
ไม่มีอย่างอ๋อครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมก็วันนี้ตั้งใจที่จะถ่ายแบบธรรมชาติสวยๆให้พี่ได้ชมกันเลยนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ให้สดชื่นนะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็พาทุกคนมาป่าดิบชื้นเนี่ยเพื่อให้แบบว่า
ไป อือฮึ
เวลาได้ดูคลิปวิดีโอของเราแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับรู้สึกสบายตานะครับผมสบายใจด้วย
ครับผม อ่ะ ครับ โอเคครับผม ก็พี่ๆสังเกตจากป่าแถบนี้นะก็จะมี ต้นไม้ใหญ่นะปกคลุมอยู่ทั่วไปเฮ้ยอะไรอะไร
ไม่มีอะไรตกใจใบไม้
<laughs> อะไรตกใจไปไหม
ตกใจใบไม้อะมันโดนมือ
โอ้โห
ก็นึกว่าตัวอะไรมาเกาะ
อ่ะ
มือ
จะไปได้ยัง
ไปครับ
ไปดิ
อย่าเพิ่งท้อดิ ตอนนี้ก็ มาไกลมากๆแล้วนะทุกคน ดูสังเกตดูจากต้นไม้ในป่าตรงนี้นะครับ จะมีแต่ต้นไม้ ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะทุกคนนะ อาจารย์
ครับ
ได้เลยนี่ก็เดินหรอวะ
เอาดิ
ได้ป่ะ
ได้ดิ
เนาะ
ครับผม
ผมคิดว่าเราน่าจะนอนกันจุดนี้เลยนะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าตรงนู้นเนี่ย เหมือนคล้ายๆกับที่พักนะ
ที่พักเก่า
ใช่ที่พักเก่านะครับเดี๋ยวเราเนี่ย ลงไปสำรวจดูนะทุกคน
ถึงนู้นเลย
เวลาเดินเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังนะครับนี่เวลาเดินนี่ต้องเอาเท้ายันไว้นะครับ นี่ เป็นยังไง เป็นไงอาจารย์สดชื่นไหม
ดีครับสดชื่นเลย
เฮ้ยอาจารย์
ครับ
ถ้าเอาแกลลอนมาวางไว้เนี่ยอาจารย์
ไม่รู้ว่าแกลอนใครอ่ะไปดูมาดิ
นี่ทุกคน มีแกลลอนนะครับไม่รู้ว่า
แกลลอนใครไม่รู้นะพี่ก็มาแขวนไว้นะ น้องแทนบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปนอนตรงนี้เนี่ย เรา ไปดูใกล้ๆนะพี่นะ ว่าสภาพป่าตรงนี้เป็นยังไง
เร็วๆนี้น่าจะมี
น่าจะเป็นแคมป์เก่าของ
ก่อนหน้านี้น่าจะ
คนอื่นนะครับผม
มาในป่าตรงนี้
โอ้ ใช่ครับผมตรงนี้เป็นแคมป์เก่าของ คนอื่นนะฮะ ก็ คงเราคิดว่าเราจะ พักตรงนี้นะครับผม
จะนอนได้ป่ะตรงเนี้ย
นอนได้ดิ นอนได้เลยแล้วก็กว้างด้วย
สบายเลยนะ
สบายเลยครับผม
นี่นะ
แล้วก็ต้นไม้ใหญ่มันก็มีอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันก็ห่างอยู่อะ
ไม่มัน ไม่มีไม้แห้งเลยจัน
ไม่มีไม้แห้งแล้วก็มันก็ห่างไม่เป็นไรก็นอนได้ กลับไปชิดบ้านมาเต็มอ่ะ และแล้วผมก็ได้ ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆครับบรรยากาศนี่เย็นสบายมากๆเลยแล้วก็เสียงนกเสียงกา ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับก็ มานอนเล่นในป่าแบบนี้แล้วก็ธรรมชาติแบบนี้ บรรยากาศสดชื่นแบบนี้นะครับรู้สึกสบายใจนะครับผมนะได้ผ่อนคลายน้องแทนก็อยู่ตรงนู้นเลยนะครับผมนะดูผูกเปลนี่ ก็ โอ้โหเป็นแบบมืออาชีพมากๆเลยนะ ดูจากลักษณะท่านอนก็จะสบายเกินไปนะครับผม อีกหน่อยหนึ่งก็จะแบบ
ตลับ
สุดแล้วนะครับนะดีที่แบบยังเกรงใจกล้องนะครับผม
ปวดขามากเลยจัน
อ่าฮะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะนอนพักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรีบทำกับข้าวนะฮะก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นี่พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับก็ ทิศตะวันตกอยู่ด้านนี้นะ ขณะนี้เนี่ยผมก็เอาฟืนจากบริเวณรอบๆนี้นะครับผมก็ฟืนเนี่ยคือมันใหญ่เกินไปนะฮะมันไม่สามารถที่จะก่อกองไฟได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหากิ่งไม้เล็กๆแห้งๆนะฮะข้างๆริมลำธารนะก็มีเยอะนะครับ แล้วก็จะได้เอามา ก่อไฟนะครับผมเพื่อที่จะได้ติดง่ายๆนะพี่นะ ไม่งั้นนี่โอ้โหท่อนแบบนี้นี่ยากครับผม เดี๋ยวผมไป เก็บกิ่งไม้ดีกว่านะ ขณะนี้เนี่ยผมก็ได้ก่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะเอาเศษขยะบริเวณรอบๆนี้นะครับผมเอามาเผาทิ้งให้หมดนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็น อันตรายต่อสัตว์ป่าที่อยู่ในป่าบริเวณรอบๆนี้นะครับผมก็ขยะเยอะมากเลยครับเดี๋ยวผมจะไล่เก็บก่อนนะครับผม ก็ ทิ้งหมดเลย อ่ะหุงข้าวดีกว่า เย็นแล้ว เฮ้ยลูกพี่ตื่น หุงข้าวดีกว่ามา
ครับ
ผมก็ได้เก็บขยะหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพวกเราทั้งสองคนจะ ทำกับข้าวหุงข้าวแล้วก็จะได้ กินข้าวนะครับผมคาดว่าน่าจะมืดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะครับผม แล้วก็น้ำของเรานี่หมดแล้วนะแต่วันนี้เนี่ยฝนไม่ตกนะครับน้ำในลำธารนี้ก็สามารถที่จะเอามากินได้นะครับแต่ต้องต้มให้มันสะอาดหน่อยนะครับพี่ๆครับผม เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้เจอชะนีนะครับก็จะอยู่บนยอดต้นไม้ตรงนู้นเลยนะครับพี่ๆ คือ เหมือนว่าเราเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วเสียงดังนะฮะมันเลยไม่มีเสียง แล้วผมสังเกตเห็นว่าเอ้ยทำไมต้นไม้มันดิ้นออกดำๆนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมซูมให้พี่ได้ชมกันนะ แต่ไกลมากๆเลยกล้องผมเนี่ยเป็นกล้องโทรศัพท์นะฮะนะไม่รู้ว่ามันจะถ่ายติดหรือเปล่า จุดนู้นเลยพี่นั่นนะ เดี๋ยวผมซูมให้พี่นะมันจะบังกับต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ นั่นน่ะเห็นมันดำๆไหมพี่นะ ตรงนู้นเลย เนี่ยตรงเนี้ย เห็นดำๆไหมฮะ เคลื่อนที่เรามันไป ด้านหลังของต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะฮะเห็นปะ เห็นไหมเนี่ย
อืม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 
<laughs> โอ้ถ้าเราไม่ดังนี่อาจจะได้เห็นใกล้ๆนะ อีกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่สูงเราไม่ได้สังเกตตลอดนะครับผมเราอยู่ที่ต่ำนี่เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างบนบ้างในบริเวณรอบๆนะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะหุงข้าวก่อนใช่ไหม
ครับใช่
ครับ
ต้องหุงข้าวแล้วจ้ะ
ต้องหุงข้าวนะมันจะมืดแล้วนะ
ใช่ ใช่มันจะมืดแล้ว
แล้วก็ตอนนี้นี่มือผมเนี่ยคันมากๆเลยตั้งแต่น้องแทน ทากับใบช้างร้องนะครับผมนี่ยังไม่หายเลยนะมันออก คันๆแสบๆนะครับผมแต่มันผมไม่ได้แพ้นะมันไม่ได้มีรอยสักนิดเลย
ยกกล้วยตรงมือเนี่ยจบแบบเก็บไว้เป็นจุดเก็บไว้ว่าแบบเป็นกองเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็แบบกินกับข้าวครับแล้วก็จิ้มน้ำพริกแล้วก็ใช้มือกินเลย
โหคิดได้ไงวะเนี่ย
เอาอย่างนั้นเลยมันดูแบบน่ากินเหมือนคล้ายกับแบบว่าคนทำคลิปกินกินของเนี้ยเออ
อ๋อ
แล้วสำรวจ
มาไอ้เดินไปเดินไปแล้วก็มารวมทีเดียวทั้งหมดเลยนะ
เออมารวมผักเลยมารวมผักแล้วก็
สารพัดผัก
เออเนี่ยแล้วก็มากินกับข้าวกินน้ำพริก
เอ้ยเป็นความคิดที่ดีนะ
เอางั้นเลยจานจริงๆนะกูจะกินแบบ
เฮ้ย เริ่มโอ้โห
แบบอย่างนั้นนะจ๊ะ
action มึงเป็นคนดีเลย
จริงๆก็เลย น้ำพริกกับผักทุกชนิดบนโลกนี้ มันเข้ากันจริงๆเลยไอ้น้ำพริกปลาร้านี่สุดยอดเลย
<laughs>
เอาอย่างนี้เลยจัน
กูพอแล้ว ยิ่งผักไป
แล้วมันมีผักอะไรบ้างวะที่กูไม่รู้จักอะไรกูรู้จักแต่หยวกกล้วยนะ
<laughs> มีเยอะแยะเดี๋ยวกูหาให้
โอเค มึงหายกูนะ เต่าล้าง
โอ้เจ้าล้างเขียด ที่จะไปตัดดูลำใหญ่เกินต้นมันก็ใหญ่
ต้นเล็กๆดิ
โอ้ต้นเล็กหน่อมันก็ไม่มีหน่อไม่อร่อย
หรอ
อย่างอื่นดูมีอะไรมั้ง
ก็มีอีกเยอะนะแต่เรียกชื่อไม่ถูก
ข้าวของเราสุกแล้วนะครับแต่ว่ามันมืดเลยทีเดียวพี่ คือเราเนี่ย ชักช้าลีลานะครับก็เลยแบบทำให้แบบ ได้กินข้าวมืดกันเลยทีเดียวพี่ นะ ข้าวของเรานี่ดูครับเป็นฝีมือของน้องแทนนะครับผม อันไหนลองดูหน่อยดู ลองดูความสวยของ ต้องแบบนี้ครับผมไม่ใช่ไม่สุกนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กับข้าวของเราก็ พร้อมที่จะทานเลยนะครับพี่ๆนะพี่วันนี้ ข้าวป่านะครับผม ก็ขาดไม่ได้เลยครับน้ำพริกปลาร้านะครับผมนะ เราก็มาทานในป่าเช่นเคยนะครับก็กินแล้วติดใจนะครับผมพี่ๆลองเปิดใจนะฮะนะกระปุกละ65 บาทเองนะครับพี่ๆ3กระปุกนี่แถม1กระปุกนะครับผมโอเคครับถ้าสนใจนี่ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับผม ฝากที่อยู่เบอร์โทรเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ผมเนี่ยจะตอบกลับนะครับโอเคมากินข้าวกันดีกว่า พอได้กินแล้วรู้สึกมีน้ำพริกปลาร้าก็เลยแบบเอ้ยโหอร่อยขึ้นเยอะเลย
อย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ ถ้าเราจะไม่กินเนี่ย พอได้กินปุ๊บนี่โอ้โห ต้องกินอีกสักหน่อย เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะไปหาปูกันนะ ส่วนน้องแทนยังกินข้าวไม่เสร็จนะ
ครับ
ผมกินข้าวเสร็จแล้วนะ <laughs> สงสัยน้ำพริกปลาร้าน่าจะอร่อยนะดูเลยนะพี่
อร่อยครับ
รีบกินให้เร็วไว้เดี๋ยวเราก็จะไป หาจับปูกันดีกว่าในค่ำคืนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่านะครับผม
นี่ทุกคนตอนนี้อาจารย์เชน
โอ้นี่ตัวหนึ่งนะเจอแล้ว
จะพาเราไปจับปูนะครับผม
นี่
ไหนอาจารย์ โอ้ อุ้ย ใจเย็นนี่อาจารย์
นี่นะ
อาจารย์มันเข้ารูไปแล้วมั้ง นะครับดูวิธีการจับปูนะครับสไตล์อาจารย์เชนนะทุกคน การจับปูนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าปูเนี่ย มันหนีบมือได้นะทุกคนนะ
ไปไหนแล้ว
เข้าไปในรูแล้วมั้ง เอาอาจารย์เอา นี่ได้แล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะครับ
มาติ้แล้วมั้ง เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้านะ
ครับอาจารย์ <coughs> ไปครับทุกคนไปต่อ วันนี้ถ้าฝนตกนี่น่าจ
น่าจะขึ้นเยอะกว่านี้
ะออกมาเยอะกว่านี้นะทุกคนนะ นี่ฝนไม่ตกนะครับ ก็เลยอาจจะน้อยนิดหน่อยนะ จานนี้ตัวหนึ่งเนี่ยจาน
นี่
นี่ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย เห็นปะ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับทุกคน
ตัวนี้ไม่มีไข่นะ
อาจารย์ ไอ้นี่เขาเรียกว่าปูอะไรอาจารย์ปูภูเขาปะ
ฮะ ปู <coughs> ไม่รู้อะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน นี่ละล้างได้ ก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราน่าจะ กิน
มีอาหารละมีอาหารกินแล้วอาจารย์
มีอาหารละทีนี้ เนื้อมันหวานนะ
ใช่ครับ
คือปูพวกเนี้ยมันออกมากินพวกใบไม้นะครับ
ครับ
มันอยู่กับธรรมชาติมันกินใบไม้นะลืมเอามีดมาเลยเผื่อได้เจอปลาก้าง
ปลาก้างเนาะ
อันนี้เราคงจะต้องอ้อมนะไม่อ้อมนะไปทางนี้เลย ได้แค่2ตัวเอง ถ้าฝนตกวันนี้น่าจะขึ้นเยอะกว่านี้นะ โอ้นี่ปลาก้าง แต่ตัวเล็กตัวนี้ตัวเล็กเราไม่จับนะ นู่นตัวนี้ นี่ตัวใหญ่
อะไรจันปลาก้างเหรอ
ไม่ใช่
ปูเหรอ
ปูใช่แต่ตัวนี้ตัวใหญ่ มันอยู่ในรูนู่นนะ อยู่ในรูนู่น
เปิดหินดิจัน
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ใช้วิชาเปิดหินดิ เนี่ยมันก็อยู่ไม่ลึกนี่จัน เนี่ย เอาไม้ขี้เคี้ยวออกมา น่าจะได้อยู่
มันอยู่ลึกไม่กล้าแย่มือเข้าไปเดี๋ยวมันกัด
เฮ้ย
เดี๋ยวมันหนีบ
อย่าไปหย่องอาจารย์
เอาดิ
โดนหนีบแค่นี้ จิ๊บจิ๊บ เพราะไม่ใช่มือผม <laughs> วิตัวใหญ่นะอาจารย์
ตัวใหญ่
เปิดเห็นเลยอาจารย์ลูกนั้นอะ
อ้าวหายไปไหนแล้ว
ได้ไหม
ได้
นี่ครับผม ได้อีกตัวแล้วนะครับทุกคน ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับนี่
ใช่ตัวไซส์ใหญ่ๆเลย
ระวังโดนหนีบนะอาจารย์
ถ้าโดนหนีบเนี่ยเราต้องปล่อยมันนะ มันก็จะปล่อยเรา เวลาเราจับมันเนี่ยเวลาโดนหนีบปุ๊บเนี่ยเรายังจับตัวมัน มันก็จะหนีบเราแรงขึ้นกว่าเดิม
ใช่เหรออาจารย์
ใช่
อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนนะเนี่ย
แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ปล่อยนะมันก็จะหนีบอยู่อย่างนั้นแหละ ก็เหมือนกัน เวลาเรา เจ็บอะไรกับอะไรบางอย่างเนี่ยเราต้องปล่อยวาง ถ้าเราไม่ปล่อยวางเนี่ยเราจะเจ็บใจตลอดนะ
โอ้ย แล้วคืนยังอะ
ฮะ
คืนยัง
คืนอะไรอะ
จะไปรู้เหรอ คืน
เราก็ได้เจออีกตัวหนึ่งแล้วนะ คือ แบบว่าเมื่อวานเนี่ยฝนตกนะอย่างที่บอกมันก็เลยขึ้นนะ ถ้าฝนไม่ตกนี่ยากที่จะพบเจอแบบนี้เนี่ย วิธีจับนี่ง่ายมากกันนะบางคนก็จับอย่างนี้นะแต่ผมก็เมื่อก่อนก็ผมก็จับอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ผมจับอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยแล้วก็ถืออย่างนี้ มันไม่สามารถที่จะกัดได้แล้วนะเอ้ยมันไม่สามารถที่จะหนีบได้แล้วนะครับ
หนีบมือ
มัน จับง่ายๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยยังไม่สังหารนะผมก็ใส่ลงไปทั้งตัวเลย เนื้อของมันเนี่ยหวานมากๆเลยนะครับ เพราะว่าปูชนิดนี้เนี่ยมันกินใบไม้ครับผม
ครับ
กินใบไม้เป็นอาหารฮะ ใบไม้ที่ตกลงมาตามลำธารนี้นะครับ อ่ะ ผมว่าได้ประมาณ 5-6 ตัวแล้วก็พอแล้วครับผม
น่าจะพอแล้วอาจารย์
เราไม่ได้ กินเยอะขนาดนั้นนะฮะจริงๆเนี่ยมันยังอยู่ใต้ก้อนหินเนี่ยบริเวณลำธารนี้ตลอดเลยยังมีอีกเยอะนะครับ นะ ก็แค่ ถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมถึงความธรรมชาติในป่าดิบชื้นในช่วงหน้าแล้งนะครับผมซึ่งป่าดิบชื้นเนี่ยมัน น้ำเนี่ยไม่เคยแล้งนะมันมีน้ำตลอดปีเลยไปเรากลับบ้านกันดีกว่าไม่ใช่สิเรากลับที่พักกันดีกว่า ก็ตอนนี้เราก็ได้กลับมาที่แคมป์ของเราแล้วนะครับผมที่เราไปจับมาก็จะเป็นปูนะครับผมเอาตัวนี้แล้วกันนะนี่ ลักษณะของปูชนิดนี้เนี่ยพี่ๆแต่ละปีเนี่ยมันจะออกลูกเยอะแล้วก็ดกมากๆเลยเนี่ยลูกของมันจะอยู่ตรงนี้นะ ตัวหนึ่งนี่ออกได้เป็นร้อยเป็นพันเลยนะพี่ เราไอเนี่ยเราเอาไว้กินนะ แล้วถ่ายคลิปให้พี่ได้ชมกันถึงความธรรมชาติแค่นั้นเองนะครับผม กลิ่นของมันเนี่ยนะค่อนข้างที่จะ มีกลิ่นของใบไม้อยู่นะครับเพราะมันกินใบไม้นะพี่ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บก่อนนะครับผมส่วนนี้เราจะกินเลยไหมหรือว่าเราจะกินพรุ่งนี้เช้า
แล้วแต่อาจารย์ดิ
แล้วแต่ใช่ไหม คิดว่าเรากินพรุ่งนี้เช้าป่ะ
พรุ่งนี้ดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้คือมันดึกแล้วอ่ะขี้เกียจทำแล้วอ่ะนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะย่างกินพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะส่วนวันนี้เราก็กิน พวกน้ำพริกนะครับผมแล้วก็อาหารที่เราเอามาจากบ้านแล้วกันนะ
น้ำพริกอะไรอาจารย์
น้ำพริกปลาร้าครับอย่าลืมนะครับน้ำพริกปลาร้ากระปุกละ65 บาทนะพี่ๆสนใจทักเข้ามานะได้เลยนะฮะ inbox เข้ามาได้เลยนะ สนใจก็ฝากที่อยู่เบอร์โทรไว้ได้เลยนะครับพี่ๆนะอีกรอบหนึ่งน้ำพริกปลาร้าอร่อยนะครับผมโอเค เสียงอะไรวะ
อาจารย์
ได้ยินปะ โอ้เสียงดังมากเลย เอากล้องมาถ่ายดิ
เสียงมันร้องเรียกกันอาจารย์
อะไรนะ
มันมีสองตัว เสียงมันร้องเรียกกันตัวอะไรไม่รู้ เนี่ย
ไม่ได้ยินเฮ้ย
ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยมันร้องเรียกกันจริงๆเนี่ยอาจารย์มันอยู่บนยอดเขาตัวหนึ่งนะแล้วก็ข้างล่างตัวหนึ่ง เนี่ย อาจารย์รู้เปล่าตัวอะไร อาจารย์เคยได้ยินไหม
น่าจะเป็นเสียงนกนะ
ฮะ
น่าเป็นเสียงนก ชนิดหนึ่ง
ไม่ใช่หรอกอาจารย์ไม่ใช่นก
ไม่ใช่หรอ
คิดว่าไม่น่าจะใช่นกหรอกน่าจะเป็นสัตว์ที่แบบเป็นตัว
เป็นตัวเหรอ ไม่ใช่ แบบนั้น
เสียงแบบว่าชัดมากเลยนะ
ก็ตอนนี้น้องแทนได้ยินเสียงสัตว์ชนิดหนึ่ง
เอาเงียบแล้วอาจารย์อย่าเปิดไฟยังอย่าเปิดไฟเยอะ มันเจอไฟที่มันเงียบแล้วเนี่ย
ไม่ถ้าเป็นสัตว์เนี่ยมันจะมองไฟฉาย
มันอยู่แถวนี้ที่ไหนวะ
หาซ่อง
ต้องเบาไฟหน่อยทุกคน ไม่เห็นมันเรียกกันอาจารย์
น่าจะเห็นไฟฉายเราแล้วล่ะ แต่เสียงน่ากลัวนะ แต่ถ้ามาอยู่ในป่าคนเดียวนี่ได้ยินเสียงแบบนี้ <laughs> หลอนดิ
อุ้ยหลอนนะ หลอนนะเป็นหลอน
แล้วก็แถบนี้มันเป็นแบบโอ้โหป่าดิบชื้นละ
ป่า
แล้วก็ส่วนมากจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นปกคลุมแล้วก็มืดมากๆเลย
ไม่ใช่ อาจารย์นี่มันป่าลึกด้วยไงอาจารย์เรื่องของเรื่องอะ
ใช่เรื่องของเรื่องเป็นป่าลึกด้วย
ป่าลึกป่าดิบอะ
ถ้าเป็นป่าลึกป่าดิบชื้นแบบนี้นี่ไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้แบบเข้าป่าคนเดียวนะอันตราย
จริงนะอันตรายนะจริง
อันตราย เพราะว่าต้นไม้เนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วก็ ปกคลุมค่อนข้างที่จะหนาทึบแบบนี้เวลาเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราไม่รู้นะก็มากันอย่างน้อยๆเนี่ยสองคนนี้พอดี อ่ะ ไงต่อ นอน ฟังต่อไหม เดี๋ยวเราจะนอนฟังต่อกันนะ ถ้ามันมาใกล้ๆเดี๋ยวเราจะ เปิดคลิปแล้วก็ถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันอีกทีนึง สงสัยมันก็คงไม่กล้ามาหรอก ใช่ไหม
มันไม่เข้ามาใกล้เราหรอกฉัน
อือฮะ
จริง
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมันก็กลัวแหละ มันก็กลัวเราก็กลัวต่างคนต่างกลัว
อ่าฮะ
อะไรประมาณนี้
ครับ เดี๋ยวกินไก่ที่กินแก
นี่ป่ะนี่ป่ะเหมือนเราไม่อยู่ ที่ผู้หญิงเขากลัวมันแรงอะไรนะ
แมลงหวี่อ่ะ
นี่ป่ะนี่ป่ะ
แต่ คือ ประมาณนี้ใช่หรือประมาณเฮ้ยเดี๋ยวไปขึ้นเอาวะ